คุณลุงรัตดาตั้
นะ ตั้งของไหว้ศาลพระภูมิศาลตายายประจำปีละครั้งอ่ะวันอังคารขึ้น10ค่ำได้ไหมคะ
งของไหว้ศาลพระภูมิ จริงๆแล้วการไหว้เนี่ยจริงๆถ้าเอารายละเอียดลึกๆเนี่ยต้องถามอาจารย์ลักษณ์นะตรงนี้เขาจะมีเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการตั้งศาล
ทาง
ศาลพระภูมิศาลตายายหรือศาลพระพรหมเนี่ยถ้าถามอาจารย์ลักษณ์เขาจะทราบแต่ถ้าถามส่วนตัวของอาจารย์นะการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าวันไหนคือสามารถไหว้ได้หมดเลย
ค่ะ ค่ะ ไหว้ได้นะคะ
ไม่จำเป็นต้องข้างขึ้น10 ค่ำเลยไม่จำเป็น
ค่ะ
นะหรือจริงๆถ้าคนจีนเนี่ยเขาจะไหว้ใหญ่นะก็คือขึ้น1ค่ำกับขึ้น15ค่ำ
อืม
ถือว่าเป็นวันพระใหญ่เขาจะไหว้ของอันนี้คือในหลักของคนจีน
อ๋อ ค่ะ
แต่ถ้าถามอาจารย์ว่าเวลาเขาตักบาตรเขาไม่เห็นจะตักข้างขึ้นข้างแรมเลยเขาก็ตักทุกวัน
อืม ทุกวันทุกเช้า
การไหว้พระไม่จำเป็นต้องข้างขึ้นหรือข้างแรมขอให้เราได้ทำทุกวัน
ค่ะ อืม
อย่างน้อยหนึ่งแหละที่คุณได้คือความสบายใจ
ค่ะ
นะครับ
นะคะคุณพี่ดวงสมรนะคะอาจารย์คะถ้ายืนหันหน้าออกนอกบ้านเนี่ย
ครับ ครับ
ถ้าเป็นลูกผู้หญิงหันหัวนอนไปทางไหน
ครับ
ยังไม่แต่งงานค่ะและถ้าแต่งงานแล้วเนี่ยหันไปทางไหนคะ
เอาไม่แต่งงานก่อนสมมติว่าหน้าบ้านเนี่ยหันทางทิศตะวันออก
อืม
สมมติก่อนทิศตะวันออกเนี่ยถ้าขวามือคือทางทิศใต้
ค่ะ
นอนทางทิศใต้เลย
ค่ะ
ลูกสาวได้แต่งงานแต่ถ้าแต่งงานแล้ว
ค่ะ
ต้องนอนทางซ้ายมือคือทิศเหนือนั่นเองแค่นั้นแหละจบ
อ่า นอนทิศเดียวกับสามี
ถูกต้อง
ใช่ไหมคะ
ผู้หญิงต้องย้ายแต่ผู้ชายเหมือนเดิม
ค่ะ
ไม่เปลี่ยนนะครับ
อันนี้เป็นแฟนคลับอาจารย์จากน่าจะเป็นสปป.ลาวนะคะสวัสดีอาจารย์มาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มา
ครับ
<laughs> นะคุณพี่น้ำนมหวานก็บอกว่ายินดีต้อนรับครับอาจารย์
ครับ
นะคะก็เป็นแฟนคลับอาจารย์ทั้งนั้นเลยนะคะที่มาสอบถามนะคะแล้วก็มีใน
ครับ
YouTube ด้วยค่ะอาจารย์เดี๋ยวได้ YouTube เขาจะน้อยใจ
YouTube เดี๋ยวน้อยใจ
นะขอถามใน YouTube แล้วกันนะคะคุณพี่ชูศักดิ์สวัสดีครับอาจารย์ชูศักดิ์ครับเจอหัวข้อที่อยากจะรู้พอดิบพอดีเลยครับผม
ครับ ครับ บ้านต่ำ 160 กว่า
ผมบ้านต่ำประมาณ 160
ครับ
กว่าหน่อยๆแต่ผมก็ผมก่อนถึงครัวดีขึ้นแล้วคือ
ครับ <laughs> กินเยอะแล้ว
ยังไง
สรุปยังไง
แต่ผมกั้น
คืออยากจะรู้ว่าที่บ้านเนี่ยต่ำนะที่คือหมายความว่าจากหน้าบ้านเนี่ยจนไปถึงข้างหลังเนี่ย
อืม
น่าจะต่ำประมาณ160 เซน
ค่ะอาจารย์
นะ บางช่วงอาจจะต่ำ5 เซนบางช่วงอาจจะต่ำ10 เซนนะครับแต่ในครัวเนี่ยน่าจะต่ำเยอะที่สุดอันนี้ถือว่าโอเค
อ๋อ
คือต่ำลงเนี่ยไม่ว่าจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่ในหลักฮวงจุ้ยถือว่าบวกบวกแล้วก็บวก
ค่ะค่ะ
ไม่มีเสีย
อ่า นะ
ไม่มีเสีย
ไม่มีเสีย
อย่ายกสูงขึ้นเท่านั้นเองนะแต่บวกตรงนี้เราต้องดูว่าเรื่องอะไรบ้างไม่ใช่ว่าอาจารย์เห็นห้องน้ำให้ต่ำ10
ค่ะ ค่ะ
เซนไม่เกิน12 เซนแต่ที่บ้านผมต่ำถึง25 เซนอะมันดีเกินไปไม่ใช่ว่าผิดนะเขาเรียกว่าดีเกินไปเหมือนกับคุณกินอิ่มแล้วไง
ค่ะ ดีเกินไป ค่ะ
แล้วเขายกอาหารอร่อยคุณก็กินอีกไงแต่มันกินไม่ได้แล้วไงถูกไหมล่ะอันนี้เขาเรียกว่ามันไม่ใช่ผิดนะ
กินไม่ได้แล้วอ่ะ <laughs> ค่ะ
คือแล้วแต่เรามองแต่ถ้าถามส่วนตัวของอาจารย์ว่ามันดีถูกแล้วเหมือนกับเป็นพรีเมียมแต่พรีเมียมแบบเหมือนว่าถ้าเรา
ค่ะ
ดีเนี่ยเหมือนกับว่ามันมากจนเกินไป
อืม
เหมือนกับกินจนอาเจียนออกมาไงเรากินอิ่มแล้วมันต้องอาเจียนออกมา
อ่า ต้องพอดีพอดีค่ะ
มันไม่ใช่คือแล้วแต่เรามองแต่ถ้าถามอาจารย์ว่ามันเยอะเกินไป
ค่ะอาจารย์
จะว่าผิดไหม มันไม่รู้บอก ยังพูดยังไงดีให้มันผิดอ่ะคือมันไม่ใช่ว่าจะผิดเลยนะส่วนผิดมันก็มีส่วนถูกมันเยอะไง
<laughs> อา อา ค่ะ ก็มี
ถูกต้องกับที่ว่าพื้นมันไม่ต่ำเลยไม่มีเงินเข้าไม่มีเงินเก็บแต่นี่ว่าทั้งเงินเก็บก็มีแต่มันมีแบบเก็บแล้วพอได้เยอะแล้วมันล้นมันก็ต้องซื้อของสเปะสปะไง
นะคะ ค่ะ อ้อ อานะ